อีพีมาเบิล
พี่มาเบิล
อีพีมาเบิลอดีตเป็นไม้ที่ราคาค่อนข้างสูงเลยตอนนั้นจากแต่ก่อนนะก็ขายใบละสามหมื่นนะในในอดีตนั้นนะตอนที่
สวยนะ แล้ว โอ้โห สมัยใครเล่นสมัยก่อนมีเก็บนี่รวยเลยนะ
อ่าใช่
อ๋อมันแบบมา
พิงพิงสเปซ
คิงสเปซเงินเงินอะไรมา
พิงสเปซในอดีตก็คือราคาแพงนะแต่ก่อนเขานับใบขายใบละใบละหลายพันนะตอนนั้น
โอ้โหดูดูดู
เนี่ยเนี่ยเริ่ม
นี่ติดติดติดเมล็ดใช่ไหม
ติดแล้วอันนี้ติดแล้วใช่ มันก็จะเป็นฝักฝักข้าวโพดสีแดงมา ด่างขนาดต้นลูกยังด่างอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นไม้สะสมใช่ไหมถ้าเป็นด่าง
ใช่เป็นไม้ไม้สะสม
City lights, they glow tonight. A rabbit hum, a gentle sigh.
อะไรบ้างอะประเด็นคำถาม
อันนี้อะไรนะชน
ช่างเงินช่างทอง
มีหลายไซส์
มีหลายไซส์ตั้งแต่หัวเดียวนะครับแล้วก็มีเป็นทรงหลายหัว อันนี้แต่ไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่ข้างในก็มี
อ๋อ ขนาดเล็กนี่นี่นี่เล็กสุดเลยใช่ไหมประมาณนี้
เอ่อที่เล็กสุดของร้านมันมีมันมีกระถางกระถางเพาะชำเล็กเลย
อ๋อแบบเล็กอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
เอ่ออย่างนี้ก็มีตั้งแต่อันนี้สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบอย่างนี้ห้าร้อยห้าร้อยนะครับ
อ๋อ อันนี้เลี้ยงเลี้ยงง่ายใช่ไหมครับเลี้ยง
เลี้ยงง่ายเป็นไม้แดดครับ
ไม้แดด
เป็นไม้แดดก็
ไอ้ที่เป็นพุ่มๆนี่เราต้องไปตัดแต่งเองใช่ไหมครับ
ต้องตกแต่งเองครับ ความสวย
ถ้าเราแล้วถ้าเราไม่ตัดแต่งมันจะออกเป็นแบบ
มันก็อาจจะไม่ไม่เป็นทรงเท่าที่ควรมันก็อาจจะชี้ไปชี้มาแล้วก็ต้องตัดให้มันเป็นพุ่มที่สวยงาม
อ๋อ แต่ถ้าถ้าขยับไซส์มานี่ประมาณเท่าไหร่
ก็อันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยบาท
หนึ่งพันสี่ร้อยบาท
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ห้าร้อยอันนี้ห้าร้อยผมเดี๋ยวห้าร้อย
อ๋อ ห้าร้อยนะครับ
ใช่ครับ
ไซส์
พวกนี้ก็เป็นทรง อันนี้หลายหัวหน่อยนะครับนี่ก็หลายหัวอันนี้ก็อยู่ที่พันสองร้อยถึงพันสี่ร้อยบาท
พันสองร้อยถึงพันสี่ร้อยบาทถ้าเป็นหลายหัวมันจะคือราคาจะอัพขึ้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ราคาก็จะขึ้นแล้วก็ขนาดของหัวก็ราคาก็จะเป็นไปตามขนาดของหัวด้วย
อ๋อ ไม้พวกนี้อายุเท่าไหร่ครับประมาณถึงกี่ปี
พวกนี้มันเป็นไม้เสียบยอด ลำต้นอ่ะมันจะเป็นไทรต้นไทรแล้วก็พวกนี้จะมาเสียบยอด
อ๋อ ออกมาเสียบยอดแล้วให้เขาโตออกมาเป็นหัว
ใช่ครับ ใช่ครับ พวกนี้มาเสียบมาเป็นปีทั้งนั้นเลย
อ๋อ
นะครับแต่ตัวอายุของไทรก็มันก็ของมันก็มีหลายปีมีแล้ว
Alive, lights blur as we jump, heartbeats syncing rhythm, eyes locked in the prism. Ooh. Hi, welcome to Lunarpunk Channel, sha la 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 la, we are Luna.
ฟิโลมันชื่ออะไรบ้างเหรอครับ
อันนี้ก็อย่าง
มันคล้ายๆกันหมด
อันนี้มูนไลท์มูนไลท์หรือกุมารทองเรียกศัพท์นะครับ
อ๋อกุมารทอง
ครับอันนี้ก็เป็น
กุมารแดง
กุมารแดง
อันนั้นเป็นกุมารดำเนี่ย <laughs> ใช่ไหม
ใช่กุมารแดง แล้วก็อันนี้ก็เป็น เศรษฐีรวยทรัพย์
เศรษ
นะครับ
เศรษฐีรวยทรัพย์
ครับแล้วอันนี้ก็เศรษฐีรวยทรัพย์สีทอง
ราคาตามนี้เลยเนาะ
ตอนนี้นะครับ
อ๋อ สามร้อยเศรษฐีรวยทรัพย์
Rabbit hum, a gentle sigh. Moon up, no end in view. Speeding through the midnight blue. Hi, welcome
หรือเขาเรียกว่า อันนี้ปูแอปเปิลครับ
แอปเปิล
ปูแอปเปิล อันนี้คือปูงาช้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นอีพีมาเบิล
พีมาเบิล
อีพีมาเบิลอดีตเป็นไม้ที่ราคาค่อนข้างสูงเลยตอนนั้นตอนที่ออกมาใหม่ๆเมื่อหลายๆปีก่อนนะ
สวยนะ ใช่คนเขาเล่นกันแล้วนะแล้วกระถางประมาณนี้ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ก็หลักสิบพวกนี้หลักสิบหลักสิบ
หลักสิบอ๋อหลักสิบแล้ว
จากแต่ก่อนนะก็ขายใบละสามหมื่นนะในในอดีตนั้นนะตอนที่
โอ้โห สมัยใครเล่นสมัยก่อนมีเก็บนี่รวยเลยนะ
อ่าใช่ตอนนั้นขายไปสามหมื่นจริง อันนี้ก็เป็น เงินไหลมาด่างชมพู
อ๋อเงินอะไรมา
พิงพิงสเปซ
พิงสเปซเงินเงินอะไรมา
พิงสเปซในอดีตก็คือราคาแพงนะแต่ก่อนเขานับใบขายใบละใบละหลายพันนะตอนนั้น อันนี้ก็ราคาสมมติตอนนี้ไม่ หลักสิบพวกนี้หลักสิบเลย
อืม อันนี้ อันอาบอลอะไรแน่เลยเสือเสือพาน
อันนี้เป็นบอลบอลเสือพานบอลเสือพาน
อืม
พาน
กระถางด้านไหนครับผมสุดท้าย
เออกระถาง กระถางนี้อยู่ที่ มันมีสองต้น อันนี้อยู่ที่แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทนะครับอืม
ครับผม
Hi, welcome to Lunarpunk Channel.
นี่โชคชั้นเนี่ยที่เขาก็ชอบเล่นกันใช่ไหมเมื่อก่อน
ตัวกระถางนี้ ตัวด่าง ใช่
อันนี้ด่างชมพู
ด่างชมพูครับ
ไม่เหลืองนะด่างเหลือง
อ่าเป็นเรื่องนี้เขาเรียกชมพูละ
ชมพูอ๋อ
มันค่อยๆกลับสีขึ้นมาเป็นชมพู มันจะเริ่มจากใบอ่อนเขาจะเป็นสีก่อนแล้วมันก็จะค่อยกัดชมพูเข้ามา ครับ
อืม ถ้ากระถางนี้เท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ
โอ้ ราคาสองพันเจ็ดนะครับ
ครับผม
อืมแพงเพราะว่าด่างชมพูด้วยใช่ไหมครับ
แต่มันเป็นดาว
ถ้าเขียวแบบปกติก็ถูก
ถูกครับ
หลักร้อย
ร้อยกว่าสองร้อยกว่า
อืม
ตัวนี้ก็ราคาไม่แพง ตัวนี้สองร้อย
สองร้อย อันนี้เขียวธรรมดาหรือว่ามันออกออกดำ
ออกออกเป็นตัวออกออกดำหน่อยมันเป็น black dragon
อ๋อก้านดำอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับมันเป็นตัว black dragon ก็พวกนี้ก็เป็นพวกเขียวธรรมดาพวกนี้ก็ราคาไม่แพง ไม่กี่บาทก็ขายแค่ ร้อยยี่สิบนั่นเอง
อ๋อ
อย่างนี้เลยแล้วพออย่างนี้เลย
ฟอร์มสวย แต่โตเร็วนะ
โตเร็วนะ
ใช่ใช่ผมเคยเอาไปเลี้ยงฐานเล็กๆนั่นนะโตเร็วมากเลยแบบที่โอ้อันนี้คือฉีดยาใช่ไหมพี่
เนี่ยโต อ่ามันเป็นเอ่อฝุ่นแล้วก็โดนฝน
อ๋อ
เช็ดเช็ดก็จะออกอะพวกนี้เช็ดออกเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บออกไปก็ออก
ฝุ่น อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้เช็ดมันนั่นเองเนี่ยจุ๊บก็จะออก อันจุ๊บ น้ำ
ทิชชู่เปียกก็ได้
ใช่เช็ดก็ออก
อ๋อ
อันนี้ก็ด่าง
โหที่ต้นใหญ่มาก
ชมพู ชมพูเนี่ย
อันนี้ต้นใหญ่มากและไอ้ที่มันเป็นเกสรนี่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันใช่ไหม
ก็มันอย่างที่มัน
ถ้าเราไม่ได้ผสมอะไรอ่ะ
มันก็จะฝ่อไป
อ๋อฟอไปเอง
นะอันนี้ผมผสมผสมไปเอาต้นต้นพ่อพันธุ์จากที่อื่นมานะครับ
อ๋อ
เขาไปเอา ผงเข้ามาโรย
โอ้ดูดูดู
เนี่ยเนี่ยเขาเริ่ม
นี่ติดติดติดเมล็ดใช่ไหม
ติดละนี่ติดแล้วใช่ มันก็จะเป็นฝักฝักข้าวโพดสีแดงออกมา อืม
ผสมง่ายไหมครับ ผมเคยผสมกระบองเพชรไม่รู้เกี่ยวเหมือนกันหรอก <laughs> แต่กระบองเพชรติด
อ่า พวกนี้ต้องต้องรอที่มันมีเขาเรียกมีมีน้ำหวานออกมาก่อนน้ำหวาน
น้ำมันจะออกมาตรงส่วน
มันมันมันจะเยิ้มออกมาตรงตรงฝักพวกนี้นะครับแล้วเราไปเอาผงเอ่อ ต้นอื่นที่เราต้องการเอามามาโรย ผสมกันเอาเกสรตัวผู้มาโรย นะครับ
อืม
แล้วก็รอเวลาหลายเดือนเลยกว่ากว่าจะได้ออกมาเป็นฝักนี้
อืมแต่แต่เยอะมากเลยนะ
นี่ก็ต้องรออีก ครับ
อันนี้เขายังไม่สุกนะ
ยังยังต้องรอรออีก
เห็นนึกว่าที่ออกมานี่ <laughs> เขาเขาจะดีดออกมาเองเหรอหรือว่าอะไร
จะต้องมา เอ่อแล้วก็เด็ดออกมาได้เด็ดเด็ดแล้วครับ
อ๋อเด็ดออกมาเลย ต้นนี้ไม่ขายแน่เลย
เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์
เป็นไว้ทำพันธุ์อ๋อ
ใช่ครับ
ถังใหญ่มาก อันนี้เป็นด่างด่างธรรมดาด่างเหลือง
ด่างชมพูด่างชมพูครับ
ก็น่าจะพูเหรอ
เนี่ยชมพูเนี่ย
อ๋อ
ชมพู
สวย
เดินได้ต้นพ่อพันธุ์ของเพื่อนมาสวยด้วยแล้วมาผสมกับต้นนี้ต้นนี้เป็นต้นแม่
ปุ๋ยนี่ก็คือใช้ปุ๋ยเม็ดธรรมดานะ
ปุ๋ยเม็ดออสโมโคสก็เป็นปุ๋ยละลายช้า
ธรรมดา
ปุ๋ยสามเดือนครั้ง
ไอ้ใบล่างๆก็คือเดี๋ยวมันถ้ามันแห้งมันก็จะไอ้นั่นไปเองไม่ได้ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปตัดอะไรมันนะ
ใช่ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยคือพวกเนี้ย
เพราะว่าข้างล่างเนี่ยที่ผมเลี้ยงมันจะมันจะแห้งหรือมันจะไอ้นั่นไปเองแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาใหม่
มีใบใหม่ขึ้นมา
อันนี้ปกติใช่ไหมครับ
ใช่ใบล่างมันก็หมดอายุมันก็มันก็ทิ้งใบไป แต่มานะพวกนี้มันไม่ได้ทิ้งใบง่ายๆ
Eyes locked in the prism.
ตระกูลทิฟเฟนบาเกีย
อันนี้เสือดาว
เสือดาว หรือบางคนก็เรียกว่าราชินีสามสี
ราชนีสามสี
แล้วแต่ชื่อบางบางคนก็เรียกสองมันมีสองชื่อ
นี่ก็ถังเลยห้าร้อยห้าสิบ
ดิฟเฟนบาเกียเป็นตระกูลเดียวกับพวกซอนไม้ปะแป้ง
อ๋อมันตระกูลเดียวกัน
ครับ
ยางนี่เขามีพิษจริงใช่ไหม
ใช่ อย่างพวกนี้ยางพวกนี้ก็มีพิษพวกนี้พวกกวักมรกตพวกนี้ยางมีพิษ
ถ้าแบบ
อย่างเด็กเอา
เด็กหรือว่าสัตว์เลี้ยง
พวกหมาแมวเนี่ยอันตรายอันตราย
ไม่ได้เลย
เด็กไม่รู้ไปเด็ดใบมาดูดเล่นนี่
Alive, lights blur as we jump.
ที่เรียกอโกนิมานะครับก็มี
อันนี้อันนี้ตระกูลอาโกเหรอครับ
อโกนิมาเป็นอโกนิมา
เคยเห็นแต่พวกชมพูสีแดงอาโกนิมา
อ่าอันนี้ก็เป็นอโกนิมาพันหนึ่งก็เป็นพันธุ์ทั่วไปอโกนิมา
เออเคยเห็นเคยเห็นแต่แบบใช่เคยเห็นแต่แบบ
แต่นี่เป็นกลุ่มกลุ่มอโกนิมาด่างนะครับด่างอันนี้สุวรรณภูมิ
อืมสวยอ่ะ
คุณสุวรรณภูมิ
ราคาเท่าไหร่ครับต้นขนาดนี้
มันก็ราคาหลักร้อยนะครับ
หลักร้อยเหรอครับ
หลักร้อยราคาไม่ไม่กี่ร้อยไอ้สองนี่เป็นเอ่อผมขาย
เห็นเลขสอง
ในเฟซด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อกระถางเบอร์สอง
ได้เบอร์สองมาแล้วลูกค้าเอฟก็บอกเอาเบอร์ไหน
อืม สวย
แล้วก็จะมีมณีราด่างหรือเขียวหมื่นปีด่าง นะครับ
อืม
เป็นคุณ โปริมาเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มพวกโชคเก้าชั้นที่เป็นด่าง
อ๋อแต่ มีต้นนั้นที่ไม่ได้ขายต้นเดียวเจ้าก็ต้นนี้ยังขายอยู่ต้นใหญ่อ๋อ
ใช่ครับ ขายคนคนนี้ขายนะคนนี้ขายหมดเลย
หนึ่งโชคโชคร้านนี้เยอะเยอะดี
นี่ก็ด่างชมพูนะเขาชมพู นี่ก็ด่างชมพูเนี่ย พวกนี้ราคาหลักร้อยนะครับ
หลักร้อย
หลักร้อยครับ ราคาไม่ถึงพัน เอาเอาแบงค์เทามาเราผมมีทอน
มีทอน <laughs> แบงค์เทามีทอนนะครับ ต้นใหญ่ๆเลยเนี่ยไม่ได้ต้นเล็กนะเนี่ย ใช่ต้นใหญ่มาก
ด่างชมพู
ด่างชมพู
Punk channel sha la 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 we are Lunarpunk, Luna Punk.
ตรงนี้เป็นกวักมรกต
มรกตดำ
ด
ครับ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตแคระ แล้วมีกวักมรกตด่าง
ำด่างสวย
แล้วก็มีกวักมรกตเขียวกวักมรกตที่เป็นกวักดั้งเดิมแบบ
ทั่วไปนะอ่า
ทั่วไปคนจะโตเร็ว
ก็คือด่างนี่จะโตช้า
โตช้าโตช้าแค่ก็จะโตช้าอันนี้อายุแปดปีแล้วเนี้ย
ฮะแปดปีโหนี่ท่านผู้ชมแปดปีนะฮะ
ใช่
<laughs> แปดปี
แต่เมื่อเทียบกับกวักมรกต แบบดั้งเดิมเนี่ยนี่หนึ่งปีได้ครับพอขนาดนี้
ทั่วไป อืม เหมือนว่ามัน ต้นเขาโตไวกว่า
โตไวกว่า
We are Lunarpunk, Lunarpunk. Night moonwalk feels
สวยแต่เลี้ยงยากใช่ไหมพวกใบที่ขาวๆแบบนี้
ขาวๆก็จะไหม้ง่ายก็ต้องระวังนิดนึง
อืม
แต่จะว่าเวลาพวกตระกูลกวักมรกตก็เป็นไม้ที่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับเราก็ลดน้ำสัปดาห์ละครั้งนั่นเอง
ใช่ คือไม่ดูแลไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะ
นะ โอ้ยใส่ปุ๋ยเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เพิ่งใส่เพิ่งใส่
อ๋อเพิ่งใส่แล้วปกติต้องใส่เยอะขนาดนี้ไหมอ่ะ
เพิ่งใส่ เออ
ผมไม่กล้าใส่เยอะขนาดนั้นกลัวมันจะช็อกมันเกี่ยวไหม
เอามาก็เป็นไปได้ชอบปุ๋ยแต่ที่ผมฝากเดือนครั้งหนึ่ง
อ๋อสาม
แต่อันนี้ครบสามเดือนละ
ก็
เพิ่งใส่เมื่อสามเช้า
ทีใส่ทีเดียวไปเลยนะ
ได้ แต่พวกนี้มันปุ๋ยละลายช้ามันดีตรงที่ว่ามันค่อยๆละลายปล่อยไอตัว สารเคมีที่อันนี้
ตัวนี้คืออะไรราคา
อันนี้เป็นกวักกวักมรกตแคระครับครั่บ
พันแปด แค อ๋อเลยโตช้า
ใช่
ก็เลยราคาก็สูงขึ้นมาหน่อย หนึ่งพันแปดร้อยบาทกวักมรกตแคระ มีแบบจัดสวนสวนถาดนะครับเก้าร้อยเก้าสิบ
Channel sha la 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 la, we are lunarpunk, lu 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 lu, lunarpunk. Night, night, moonwalk feels so alive.
ต้นละหมื่นกว่าบาทก็ซื้อแต่ก่อนนะ
อันนี้ต้นอันนี้อะไร
อันนี้เขาเรียกไทคอนนะมอนสเตล่าไทคอน
บอนสเตล่าไทคอน
ใช่ครับ
ด่างสวย
อันนี้เป็นมอนสเตล่าเหลืองหรือออเรีย มอนสเตล่าออเรีย
ออเรียนะ
ครับ
มอนสเตล่าเหลืองออเรีย
เราจะเป็นด่างขาวก็เรียกว่าเป็นมอนสเตล่าอัลโบ
อัลโบ
ครับ
มอนสเตล่าอัลโบ
Blur as we jump. Heartbeats sink in rhythm.
ส่วนพวกนี้ก็เป็นตระกูลพวกกุ้งด่าง
อืมกุ้ง กุ้งด่างอันนี้ด่างใช่ไหมด่างด่างอ๋อด่าง
ด่างพวกนี้ด่าง บางใบก็อาจจะมีหลุดเขียวบ้าง
เขียว
Rabbit hum.
แต่ในไม้ด่างก็เป็นนี้ครับก็ ด่างแต่ละใบมันก็จะไม่เหมือนกันด่างมากด่างน้อยหรือหลุดด่างหรือถ้าเกิดจะเป็นเผือกไปเลยก็มี
อืม
Midnight blue. Hi, welcome to Luna.
ฟิโลใช่ไหมครับ
ฟินฟิโลเดนดอน
อ๋อ
อันนี้เป็นรวยทรัพย์
รวยทรัพย์
เอาพี่โทษทีเป็นเป็นรวยโชคโทษทีรวยโชค
อืม รวยรวยโชคอ๋อใบสวยมาก
รวยโชคหรือบางคนก็เรียกว่าโคตรรวย
โคตรรวย
โคตรรวย
อืม ฟิโลโคตรรวยนะ กระถางเท่าไหร่ครับตอนเนี้ย
อันนี้จะ
อันนี้ขายขายพร้อมนี่เลย
อ่าอ่าสามารถซื้อแยกได้ครับซื้อเฉพาะไอ้ตัว ต้นไม้ก็คือที่กระถางได้เลย
อืม อ๋อ
นะครับราคาสามร้อยห้าสิบบาท
อืมไม่แพงนะต้นเบลเลอร์เลย ดูดิต้นเบลเลอร์เลย
ไม้ประเภทนี้ตามพวก โรงแรม ในพวกล็อบบี้หรือพวกอาคารสำนักงานที่อยู่ตามโถงลิฟต์อะไรพวกนี้ก็จะใช้ไม้พวกนี้เป็นไม้ประดับสถานที่
อ๋อ
นะครับอย่างอินเดียแล้วก็ไอตัวใส่ใบสัก
ยางอินเดียตัวนี้คือยางอินเดียตัวนี้คือไซใบสัก
อย่างอินเดียใส่ใบสัก
มันมีด่างด้วยใช่ไหม
มีแค่มีด่างเลย
คุ้นๆเหมือนกัน
In the prism.
ใช้ภาษาอย่างนี้ต้นละเท่าไหร่
อ๋อตอนนี้ผมต้นนึงขายอยู่สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบนะครับ
Hi, welcome to Lunarpunk Channel sha la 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 la. We are lunarpunk, lu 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 lu, lunarpunk.
ว่านหางจระเข้ด่าง
Night, night, moonwalk feels so Alive, lights blur as we jump.
พวกนี้เขาเรียกว่าหยกอันนี้เขาเรียกว่าขันหมาก
ขันมาก
ขันหมากราชา
อาโกอาโกนิมาเหรออ๋อ
เป็นอโกนิมาเป็นอโกนิมากัน
แต่ใบด่างใช่ไหม
ด่าง
Hi, welcome to Lunarpunk Channel sha
ทางแล้วเท่าไหร่ครับ
อันนี้ อันนี้มันมีลูกด้วย
อ๋อมีลูกสัก
ขายพร้อมลูกไปเลยนี่ก็เอาเอาไป ไปแปดร้อยห้าสิบนะ
แปดร้อยห้าสิบนะครับอืม
ห้าสิบ ได้ต้นลูกสวยๆได้ด่างขนาดต้นลูกยังด่างอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นไม้สะสมใช่ไหมถ้าเป็นด่าง
ใช่เป็นไม้ไม้สะสม ราคาก็จะสูงกว่าสกุลอโกนิมาทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขันหมากราชาแดง
อืมสวยอ่ะโอ้
Rabbit hum, a gentle sigh. Moon up, no end in view.
แต่สวยอะใบเขาสวยมากเลย
Beating through the midnight blue. Hi, welcome to Lunarpunk Channel sha la la.
ก้านส้ม
ส้ม
โอ้ก้านส้มเบลอเลยเบลอเทอร์
ตัวเล็กก็มีตัวเล็กราคาย่อมเยา
ต้นเล็กสามร้อยห้าสิบบาท
ก็คือไซส์ไซส์ก็ ไซส์ก็พอสมควร
อืม อืม
สองร้อยห้าสิบ
ไซส์ใหญ่นะเนี่ย ไซส์ใหญ่
ย่อมย่อมลงมาอีกก็
ก็อยู่ในหลักร้อย
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบ
อย่างเงี้ย เลี้ยงต่อ
Channel sha la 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 la, we are Lunarpunk, Luna Punk.
คือให้สังเกตง่ายๆอย่างนี้ถ้าเกิดใบโดนเพี้ยเนี่ยใบมันจะม้วนขึ้นแต่ถ้าเกิดโดนเชื้อราโจมตีใบมันจะงุ้มลง
อ๋อ
Lights blur as we jump. Heartbeats sink in rhythm. Eyes locked in the prism.
คือถ้าวางเรียงกันไว้ผมไม่ได้ไปดูสักสองสามวันเนี่ยแบบติดกัน
อ่ามันมามาเร็วพวกนี้ก็ต้องรีบรีบกำจัดให้เร็ว
กับ
หรือบางคนก็เรียกว่าเป็นนางกวัก
เออ
นะ
มีเหมือนกันนี่โดนเพี้ยเหมือนกัน โดนเหมือนกันที่บ้าน อย่างเงี้ยบางครั้งมองไม่เห็นนะพอมาพอมาเออใช่เละเลย
ต้องหลังใบจะขาวๆเลย ใช่ ต้องต้องหมั่นพลิกดู
จะดูดน้ำเลี้ยงใช่ไหมครับมันดูดน้ำเลี้ยง
ใช่ฮะมันมันจะทำให้ใบมันค่อยซีดลงเรื่อยๆ
อันนี้ว่าแน่
อันนี้ไอ้โทษอันนี้กับอันนี้กันอันนี้ก็เป็นมรดกโลกก็เป็นตระกูลอโกนิมาเหมือนกัน
โคนิมามรดกโลก
มรดกโลก
ใบสวย ลายเหมือนพวกอะไรนะสาวน้อยปะแป้ง
อ่าเป็นคนละลายกันแต่มันมีความคล้ายกับอัญมณีขาว
ลาย แล้ว อ๋อ
แต่มันต่างกันตรงที่ว่าบางคนบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตให้มันแบบถี่ถ้วนแล้วก็นึกว่าเป็นอันนี้อัญมณีขาวถ้าเกิดเป็นอัญมณีขาวเนี่ย เอ่อเขาจะมีลำต้นขึ้นมาก่อนแล้วก็เอามากิ่งก็เป็นใบแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมรดกโลกเนี่ยก็จะเป็นกิ่งแทงขึ้นมาเลยแล้วเป็นใบ
อืม
มันจะไม่มีลำต้นโชว์ขึ้นมา
ครับสวยอะใบสวยมาก เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
อยู่ที่อันนี้สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบนะครับเพื่อนๆสิ่ง
อันนี้จันจันโกเมน
จันแดงจันโกเมงเออข้อแตกต่างมันต่างยังไง
อ่า มันก็โกเมนมันก็จะใบมันก็จะ
หรือว่าดูตรงก้าน
มันมันจะดูมันจะดูป้อมกว่ามันจะอ้วนอ้วนกว่าเล็กน้อยดูมันคล้ายกันมากจันแดงกับจันโกเมน
อันนี้กันจันแดง
จันแดงอันนี้จันแดง
อันนี้โกเมน
โกเมน อันนี้ก็เป็นจันประกายดาว
ปากกาดาโอ้มีด่างติดหน้านี่น่าจะราคาสูง
แต่นี้ไม่สูง
เฮ้ยมีสีชมพูติดติด
อันติดชมพูด้วย
Night moonwalk feels so alive.
โกเมนโอ้พี่เลี้ยงงามมากเลยใบ
Heartbeats sink in rhythm. Eyes locked in the prism.
โครงคามครับ
คงคาม
โครงคามออสเตรเลีย
ดอกจี
Channel sha la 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 la, we are lunarpunk, loo loo loo.
อ๋อเป็นถุงเพาะนี่เท่าไหร่ครับ
อายุร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาท
โครงคามจะเป็นไม้เลย
คงคามออสเตรเลีย
Moonwalk feels so alive.
กับร้าน We Love Plants ของเราอยู่ในตลาดมารวยนะครับลำลูกกาคลองห้าเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าไปจนถึงหนึ่งทุ่มกับขอเชิญ ท่านที่สนใจมาเลือกต้นไม้ในร้านเราได้นะครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ขายออนไลน์ป่ะยังยัง
ขายออนไลน์ด้วยครับ
อ๋อขายออนไลน์ด้วยช่องทางไหนครับออนไลน์
ครับผม ก็เรามีเพจของเรานะครับเพจ We Love Plants ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
Hi, welcome to Lunarpunk Channel. Sha la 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 la, we are lunarpunk, loo loo loo, lunarpunk. Night, night, moonwalk.